ค่ะ ไม่ได้เป็นโรคค่ะแต่ว่าทีนี้ว่าช่วงที่ท้องลูกก็แบบว่าหมอเขาซาวดูแล้วมันมีก้อนทีแรกก็ตกใจนึกว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ทีนี้ว่ามันกลายเป็นขนสุนัข ซึ่งแบบว่าเราคุกคีอยู่กับ สุนัขตลอดอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่น้องจะออกมาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยต้องไปเอาออกก็เลยไปผ่าออกแบบว่าเหมือนส่องกล้องแบบว่าเขาก็คีบดึงออกมาค่ะเป็นแผลเล็กประมาณนี้อะไรอย่างงี้ มันจะกลับมาอีกถ้าเราคุกคีมากๆอะค่ะเพราะว่าฉะนั้นแล้วยุ้ยก็เป็นโรคเกี่ยวกับว่าภูมิแพ้เป็นโรคเหมือนจามอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคอยระวัง ก่อนหน้านี้คือยุ้ยก็มีแบบว่าหืดหืดคอเหมือนกันแบบว่าเวลานั้นเราร้องเพลงแล้วเราหืดหืดคอแบบว่าเราเหนื่อยแต่เราไม่รู้ สาเหตุว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าพอท้องปุ๊บเงี้ยมันก็ต้องตรวจทั้งหมดเลยก็เลยได้ทราบว่าอ๋อมันเกี่ยวกับ ขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะของเราแล้วก็ ยุ้ยรู้สึกปวดท้องอีกก็เลยแบบว่าอ๋อเขาพอดีว่าแผลข้างในมันยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เลี้ยงหมาหลายตัวค่ะทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่สองหลังนี่คือ10 ตัวได้ค่ะ นอนคุกคีอยู่ประมาณตัวสองตัวเนี่ยค่ะที่อยู่ในบ้านกับเราอะไรอย่างนี้ พอน้องออกมาก็ให้น้องอยู่ห้องต่างหากอยู่แล้วเราไม่ได้เอามารวมกันอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าก็กลัวเป็นแบบยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย ฝากถึงคนเลี้ยงสุนัขนะคะว่ายุ้ยรักหมามากๆเลยนะยุ้ยเป็นคนที่รักสุนัขมากๆเลยรักทั้งหมาทั้งแมวแหละแต่ทีนี้ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยว่าบางทีไปจูบไปหอมไปกอดเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยคือต้องคอยระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบยุ้ยเป็นขนก้อนประมาณเนี้ย เป็นขยุ่มขนเลยเหมือนผมที่มันหลุดตามห้องน้ำแล้วแบบเป็นกำๆแบบนั้นนะคะอยู่ในท้องเราอ่ะมันอันตรายเหมือนกันค่ะถ้ามันสะสมไปนานๆแล้วเราไม่เผอิญโชคดีแบบว่าไปส่องเจอเข้าอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งเหมือนกันพอไปนานๆมันก็อาจจะเป็นนู่นเป็นนี่ตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ